ยอันนี้ดูเอ
โอ้้
ย
ยเนาะ
คันใดก็มีแล้วว่าให้เราบืนอยู่
ดูแล้วแข้งกระจองนี่แหละ นายจะพูดถึง
<laughs> นี่แล้วมาทั้งตะไอ้ทั้งเตียงกี่ คันใดเจ้าก็จักสิหลุดมื้อใด
โอ้ช้างคนนี้ทำประกันอยู่แล้วแห่งไม่แล้ว
แม่นบ่
เนี่ยของฟ้าดินนะ
เป็นห่วงตูบเป็นห่วงคน
ฟ้าเหรอ แห้งนะ
แล้วเป็นห่วงตูบเราอะ
อุ้ย
ตูบไปโลก
<laughs>
เอาหน่าเชื่อการแทน
โอ้โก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 
มาไว้
บ่
เนี่ย
เกิบ
ข้อยก็ตีนเป่าเลยวะ
<laughs>
ป้าข้อยก็ผักโอมนี่
เอาเกิบน้องเมย์ไปใส่ซะละ
ค่ะแหละ
เกือบอยาก
เออเกือบเบียดขาขาด
โอ้ ผักแน่เนาะ
สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่โซสนวนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพอสนวนตอนนี้ก็ช่วงบ่ายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือเห็นสร้างไผเพิ่นขี่รถไกลมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นมาเฮ็ด อย่างเด้บ้านน้องเมย์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเวียกมางานบ่หรือว่ามาเอาพื้นเอาไผเข้าบ้านน้องบ่หรือว่าแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาจังใดก็ค่ายคำลงแรงแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยทางเฮาก็สิรีวิว ตอนค่ำๆเนาะบรรยากาศเย็นเย็นพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ลมห่วยห่วยเนาะพ่อพี่น้องเนาะอากาศเย็นพอสมควร ก็คือบ่ร้อนบ่อ้าวปานใดพ่อพี่น้องเอ้ย เอา ตอนนี้ก็สร้างเพิ่นมาฮอดมาถึงแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวนวลก็สิเข้าไปเบิ่งทางเพิ่นก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นมาหยังเนาะบ้านน้องเมย์เนาะพ่อพี่น้องเนาะ หรือว่ามีข่าวดีทางน้องเมย์เพิ่นสิเอาไผเข้าบ้านบ่หรือว่าแนวใดปกติบ่เห็นทางสร้างไผเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็เห็นเพิ่นมาเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีเวียกหยังพ่อพี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะไปรุ่นไปเบิ่งพร้อมกันเลยพ่อพี่น้องเอ้ยโดยตอนนี้ก็ทางน้องเมย์เพิ่นก็เก็บเครื่องเก็บของอุปกรณ์ต่างๆเข้าไว้
หาไม่กินเนาะ
ทำเป็นตู้ อืม เพิ่นมายังไม่ตู้อะนะ
เอาเขาเนี่ย
มาเอาไผ่เข้าเพิ่นใหญ่บ่
โอ้
เจ้าสิเอาเข้าง่ายกว่าอย่างนี้บ่
ครับผม
ใหญ่พื้นใหญ่ไผบ่
ง่ายบ่
ใหญ่ไปทางใดบาด
โอ้ยถ่ายแล้วเนาะ
อายที่เว้ยคนญาติก่อนเว้ยก่อนก็กี่อาย
โอ้ขอดอก
เอาท้ายมาคุย
โอ้ สบายดีสร้างไผ โอ้นี่จังว่าช่าง
หน่อยเท่าไหร่ลงคำหลาขึ้นมา
สบายดีทั้งสาวบุญ
โดยสบายดี
สวัสดีกัน
โดย อันนี้ยังว่าสร้างเนาะนี่ มาก็จับสายไฟปุดปุดปุดออกรถนี่ เฮาผู้เป็นอาญานเด้นี่ อืม
ต่อมา
เลิก
มากระแดบดิบดอีก
โดยสบายดี
โดยสบายดีกำลังเบิ่งสร้างมันอยู่
สวัสดี
ให้เพิ่นย้ายเอานี่เข้าไปในเพราะว่าบัดมาขึ้นเฮือนแล้วมัน
เออเลิกได้ดำ
มันจะ
เสียน้อง
อ
สบาย
มาเปิดไฟอยู่นอกืแล้วก็ย้านนะ
ม
แม่นั่นแหละต้องย้ายเขาใน
ต้องย้ายแล้วสิซื้อดอกมันมาเสียบเอา
เด้อหัวหางนะเจเด้อ
โดยอย่าตกทับข่อย
ไอ้จูบแล้วนี่
โอ้โอ้โอ้
ได้
ไปไปไป
บ่ตกหรอกกระจูบเจ้าบ่ฮัก
<laughs>
ตูบฮักอยู่แล้ว
โดยว่าใช่ประเทศเวียกเฮ็ดงานก่อนจะเข้าไปหาน้องเมย์ก่อนนะเองเด้อ
โดยตามสบาย
โอ้ย มาวันนี้เพื่อนซานมีแต่เตรียมขึ้นน้องเมย์ว่ะ
หายเลือดเลยบ่ โอ้นี่ไอ้เลือด มากันในห้องโคตรเอากันเลยเนาะยังไงอยู่เนาะ
เอาโลดตามสบายเด้อ
ไหน
แลบดีแล้ว
เอา บดบ่มีที่
ฮะ
แกวะ
บดหมดแล้วเฮ้ยบดเบิ้ลแล้ว
เอา
เจ้าก็
เอา
เอา
เอานี่ถือว่าคนนะ
อืม
ใช้สลิงยัง
สร้างเพิ่นสิย้ายไผพี่น้องเอ้ย สิย้ายหรือสิปลดฮะ บ่ อืม
ใหญ่ ใส่เลยเลย
ง่ายมาทางร่วม
เออ
<laughs>
โอ้ยระวังสูงฮักเด้อ
คนที่แก้วมีไว้เล่น
นี่พี่
ฮะ
โตนี่บอก บอก โตซื้อขึ้นมาบอก
มันไหวทงไหนในรถนะมาบอกคืออยู่รถไทย
จับบ่ได้บ่
มันบริใจคุยเลยมือแตรแตรอยู่ แต่กับคอตีน้อยจะขึ้นมา หัวมันแหลมอยู่ ต้องใช้อยู่รถไถบ่ยัก พระเจ้าขึ้นมานำบ่วะ
นี่แหละ
มันไปขึ้นมานำได้คนตีเลย
บ่อยากขึ้นมานำบ่
ได้มาให้ใส่เด้อ
<laughs> บ่เป็นตาอยากหัวหลาย
มึงกลัวมึงก็เบิ่งเทิงนี่ เออ
โอ้ยตูบได้
จับ
โอเค
สิว่า
มือเบื้องจับคีบมาแล้ว ขาดทั้ง
<laughs>
ทางนี้
ไฟ
อันนี้เพิ่นก็
ไฟไฟนี่
แล้วมันล่าออก
ปลูกมันปลูกหยังไปพี่น้องเอ้ยพู้น
ก็ยืมติดเพิ่นเด้อ
อืม
เออไปซะแล้ว การลบมาเลย
ตามซื้อไอ้ดอกไฟมา
ได้ป่ะ เออ ตัวต่อมาผมมัน ใส่กันได้กันสบายแล้ว
ได้นะ
นี่บ่
เออมามันได้โอ้ยอันนี้ดูเอ
โอ้ย้
โอ้
ย
ยเนาะ
บันไดก็มีแล้วว่าให้เราบืนอยู่
ดูแล้วแค่กระจอกนี่แหละ นายจะพูดถึง
<laughs> นี่แล้วมาทั้งตะไอ้ทั้งเตียงยี คันใดเจ้าก็จักสิหลุดมื้อใด
โอ้ช้างคนนี้ทำประกันอยู่แล้วยังไงแล้ว
แม่นบ่ รับประกันอยู่บ่
โอ้ <laughs>
ระวังนะว่าแต่รับประกัน
ดึงเด้อ
ครึกครื้นแต่เนาะเพิ่นนี่ <laughs> บ่แม่น
เลยเด้อ
<laughs>
ขอเป็นนิ่งเลยเลิศคือดี
ใจอย่ารับ <laughs> อา
เรื่องกันไดเพิ่นหั้นนะ
เออโอ้ย
เออ
เฮียน้ำไปเลิศนี่ละเบิ้งมาดิ
<laughs>
โอ้ย ไม่ได้
อย่างนั้น
พยานเนาะ ยานบุปผาดิน เห็นก้นบานนี่แหละเอาคลิป
เอามันลงง่ายแท้
คนใต้ๆเห็นก็ดำค่อยดอน
โอ้แล้ว
เอาคนไทยใต้บ่เจ้านะ
เรียกคุณนะ
โอ้
มันคนอยู่บ้านอยู่แล้ว
ผัดบนชิม
ไม่จ่อย
คนในบ้านร้านในเมือง บอกเองเด้อ
ใส่ใส่ นิดเดียว
น้ำนี่น้ำมากินได้นะ
ยังรู้ แต่งเลยนะ อุ้ยคนรู้ว่าเจ้าเฉยคนรู้คิดว่าเจ้าจับคนไทยคอย
เอ้า <laughs>
เฮ้ยอยากลองของก่อนวะ คนป้าคิดดอกไปตรงน่ะ
แข็งตัว
กูปะกินแล้ว
เออ
ผู้บ่จับให้เราน่ะเป็นตาย้านแท้ <laughs> ไหลตรืดนะฮะบ่ทันเด้อ
เออแขนใช้ไฟลงก็ได้เลย
เออ
หัวน่ะผมมาตามหัวนี่เลือดเอ้ยบอกปฏิจะได้
เอาสองส่วนก็เทิง
ลุงเจ้าบ่ได้ไปเสียลำโพงน้ำเพิ่นบ่คือเสียงตู้ม่วนแท้ คือแต่เช้าบ่ได้ยินเสียง
เราเสียมาแล้วเราเสียมาแล้ว
เสียไม่ใช่เดียวเห็นบัดมือเลยต่อไป
นั่นไม่ใช่จ้ะ
งานดูบอกจี้เด้
งานดองบ่
โอ้
นั่นแหละ
คนละกลุ่มแล้ว
โอ้ยบอก
เอา
<laughs>
รักกันทำ
คนจะว่า คนจะว่า
คนละกลุ่มเขาบริจาคของไม่ดอง
เฮ้ยเจ๊ขอยคือเห็นขอตีในห้องจะด่าห้องวะขอตีแกมอยู่นี่
เพิ่นเอาเมื่อเพิ่นเอาเมื่อ ไปเฮ็ดกินนี่
เห็นคืนว่านี่
น้าเมื่อ เจ้าบ้าน
เรามากินเขานี่แล้วมันน่ะ
อีพกขอร้อง
สร้างเพิ่นเอาเมื่อแรงว่านี่
ใจเย็นใจเย็น
บ่ได้บ่ได้
บ่บ่ยอม
มาแล้วจ้ะมาแล้ว
มาโลด ไปต่อไพ่อยู่โลด
บ่ย้านเด้ข้อยก็เลย
บ่ได้บ่ยอม
ย้านสายไฟหลุด
รถก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่นแก้บ่แหละ
บ่
เพิ่นปลดไฟออกบ่
อืม
ถ้าบ่ปลดแล้วก็บ่กล้ามาแก้เด้แล้วก็ย้านฟัน
กินแล้ว
เราก็ย้านคือกันเนาะ นี่แต่สิหาค่ะเนาะ
โยยันว่าเรามีของดีเนาะ
ลูกแห้งยังหน่อยมันยัง ลูกหน่อยมันอยู่
<laughs>
บ่มีลูกแค่คนเลยเจ้า
คนจอย
แฮม อ่ะ
โตนะ
มีแต่ลูกเมียบ่
ถาม
เอาถามแล้วบ่ตอบบาดนี้โอ้ยปิดลับบ่
ลูกเพิ่นบ่มีมีแต่ลูกเมีย
จอยถามตอบ
ว้ายเรื่องเรื่องชอบไหม
<laughs> ย้อนถามครอบครัวแล้วบ่บอกแล้วบาดนี้ <laughs>
เราบ่ทันมีลูกเนาะมีแต่เมียอยู่
เออ
เมียยังบ่มียังหาเงินอยู่
เมียยังบ่มี มีแต่ผัว
<laughs>
โอ้ยปล่อยได้เฮ้ย เป็นเพียงไปเยี่ยนรถจองไหม เนี่ยของป้าดินนะ
เป็นห่วงตูบเป็นห่วงคน
ป้าหรอ มันแห้งนะ
แล้วเป็นห่วงตูบเราอะ
อุ้ย
ตูบไปโลก
ไอ้ แต่ว่าน่าเชื่อใจแทน โอ้ย
โอ้โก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 ย
มันคือต้องหมวกเขาวะ เอา
ไปลงบ่บอกใครอยู่นี่ลงคนลงมาเอง
ไม่ในแต่นั้นทุกคนเนอะ จะได้เชี่ยวยืมมีได้ขึ้นนึง
อยู่ไปใช้
ไปใต้อยู่คอไก่
<laughs>
ไปใต้ยิ่งเขียด
ที่ใช่แหละ
นี่ มันจะวิทย์มือนี่แจกจางอ่ะ
โอ้ยเป็นหวัดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
ที่ใช้ประมาณ
ขอโทษขออภัยเด้อเนาะ
มาใครควงมา
ไปอยู่พวก
เอาคือจังเช้าใหม่กับเช้าใหม่มาเจ๊ คือจังเช้าใหม่กับจ้า
ตู้นั่งแนมอยู่เนาะไม่ตู้ก็
เออมันกัดแทนไม่ได้หรอก
โดย เป็นไรไม่ตู้อยากเมื่อแล้วบ่
ย่างนั่งั
ย ง
นั่งพักผ่อน
นั่ง พักผ่อนก่อนเนาะ
แม่
อากาศก็เย็นดีได้มื้อนี้ค่ะ
โอ้ได้กี่เรื่องคนเป็นงานเฮ้ยคนนี้คนไอกอ
อืม
เบิ่งเพิ่น ลงไฟเข้าเรือนร้านก็
อืมเพิ่นสิเอาลงนี่แหล้วเนาะแม่ตู้เนาะ
แม่นแล้วว่า
อืมเอาแนมเบิ่ง
แม่นดีงานเอาเลยไว้เรื่องป้า
ผู้เพิ่นกำลังเก็บเมี้ยน
ป้าด้วยเนาะ
เก็บเครื่องเก็บของสิเอาลงทางใดเด้เนาะ
เอาไปที่ไหนเลย ที่มังเลย ไปอยู่ที่กับที่มัง เอาไปเลย
จะมีแนวตีบ่
นี่ครบ
นี่เขาจับแต่ฟ้าที่มั่ง
อืม
มีเพดานบ่ มีเพดานเหรอพี่
บ่มีนะ
มือได้คือไปขึ้นนะ
เออที่ไหน
วันยัง เขา
วันอาทิตย์มื้อ
ทีนึง
อืมกระลานช็อตบ่คือดำปื้อๆอะนะ
น่าจะ
น่าจะแม่นบ่
สร้างเดือนมึงเด้อ
แต่เมื่อนั่นแหละ
<laughs> โอ
เออเดือน้ลงแล้ว อายุมึงใหม่จูพร้อมนะ
เนาะหญ้าคักบ่คัก ลุกคักเป็นหยังเด้อ
เฮ้ยขี่ไปเลื่อนเรา
ดีแล้วบ่เป็นหยัง
บางคนก็กำลังกระตุกกวดเถียงกันบุ่มบ่ำบ่ำอยู่
<laughs>
จักอีหยังไม่ยังแล้ววะ อ่ะไปถึงกระโดดลงก่อนบัดนี้
ตอนนั้นไป เราไปได้เรื่องไหนที่เกี่ยวแล้ว มันมีอยู่ตรง
ปวดให้เบาเล่นมาพุ่นก้อนบ่ หาขึ้นบ้านยังค่อย อยู่ในเฮือนแบบนี้บ่
ขลานยางเนาะ
หาขโมย
คือสิบ่แพงปานใดเด้อขลานนี่
ถามไปเรื่องทำไมเรื่องกันนั้นทำนี่
50-60
แล้วไปป่ารถแบบ
ร้านไปช้อนนักเฮียนนะ
นี่นำไป
<laughs>
นี่แบบว่าคือเพิ่นเข้าไปอาบน้ำ
ร้านย่างนี่ทำไมมันวะ
ของน้ำเลยมันมีได้จะโขก
อืม
เอาแบบย่อๆคือกันนะของน้ำ ปวดให้เบาเล่นครับป้าคนเราแม่บุญว่ายังใช่บ่ได้บ่ ไม่นั่งบ่ น้ำดีคือกัน แต่ว่าปูนที่เป็นเทนี่ก็โอเค
ใช่เราสมมุติแถวนี้ห้องน้ำส่วนโตกับห้องน้ำสาธารณะหลาย
พี่บอ น่าจะโอเค
วิดวิดวิดรถมันวิดอยู่ดอก
อะไรด่าเลยนั่นแหละเราไม่ได้มาไม่ได้พาสองสามเมื่อเมื่อขึ้นบ้านเจ้าคน หาเงิน ช่วยกัน
อืม <laughs> เมื่อละบ่ สะเมียเราเลย
ถุงเพิ่นนี่
โอ้ยห่างเลย
อืม <laughs> สั่งเด้สั่งนี่ก็ได้
มาฝากอยู่นะ
โอ้ต่อสายไฟ
นึกว่าเพิ่นฮู้เพิ่นจับฮุบเข้าไปน่ะ
<laughs>
มาจอย
จะไปจ้ะ
ยึดธงลูกกับหลานเบิ่งดู
ยังถามเราผลไม้
อ้าวผมคิดว่าจะมีอุปกรณ์กันเนาะ
พอแล้ว
ก่อนกินน้ำบาก่อน ไปจ้าวันนี้เพื่อจะพากันเก็บเครื่องเก็บของไปคำมือก่อน
นี่ดอกเจ้าใหม่
ของกระบะเด้อ
อ้าวมานั่งใกล้ๆเด้อจ้าเอาให้มันแล้วนี่
เมื่อได้บัดนี้
เจ้าเดียวนะ
ว่าข่อยแล้วนะคือเพิ่นสิมาง่ายก็ได้ไป
เอาไปเปิดม่านนั่นล่ะ ลืมบ่ได้ได้ตัวนี้
เปิดเพียงจะเกียร์ในเฮือนหลังน่ะ
โดยไปล่ะไปมือจะมาเท่าไหร่
ยังมาเกียร์ในห้องน้ำไว้มั้ยจ้ะ
จะพอกันเด้อมาเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
นี่ มาตัวนี้ตรงนี้
โดยเมื่อได้บัดนี้
ปูน
เครื่องก็ได้
เครื่องผ้าแล้วสามีค่อย
เมื่อบ่บัดนี้เมื่อป้ากันเลยบัดนี้
มาแล้วแม่ตาตาม
อ่า
ปลอดภัย
มันจะมาเดินไฟเขาเรือน
เอาอีกบ่ได้ในห้องน้ำ
แม่สิเอาง่ายก็ได้เด้
เจ้า
มาใน
คนเก็บ
ที่กับเจ้าพอดี
คุยกับ
โอ้ย
ง่ายไป คุยกับต้นแสงแล้วว่า
เอา มาก่อน นั่น
ไปกลับก่อนสตาร์ทถ่ายอยู่คนนอกเมื่อป้าขอได้อัดถามเจ้าเลย
เห็นบ่ เอาไป
เพิ่นสิยอมตากแดดอยู่บ่มื้อหนึ่งเนาะ <laughs> สาวบุญเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นเมื่อเลย อืม
เอาไปก็คือ ไปเช้าเขาเนาะ ไปเบิ่งนี่
เบิ่งทางในเพิ่นสิตั้งกระดาน หรือว่าประกอบเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกเบี้ยมะเขือน้องมี ใหญ่แล้วบะ โอ้ ช่างเพิ่น
พอดีพองามมาแล้วไหม
เนี่ยเอาซ้ำๆได้เฮ็ดแล้ว
เลยประมาณ รู้ร้านครับ สายคุยเล่นนะ มัน
อยู่ท้ายนี่เหรอวะ
นี่
อยู่ทั้ง
นี่เพิ่นเฮ็ดถ่ายซื้อดอกของแท้เพิ่นมาเพิ่นสิเปลี่ยนใหม่
ก็ เออเจ้าหูนี่บ่เจ้าว่ามันจะให้ลง
อ๋อ จอสายไฟบ่ทันลง
<laughs>
ตัวใหญ่ตัวหน่อย
เออ ต้องจอบเพื่อไว้เนาะ
ก่อนจอก็ได้ ไม้ตีนมันก่อน ตีนจอปูนนะ
เออ
มาแล้วมันก็บอกว่าเป็นเฮ็ดมาถ่ายซื้อดอก ไฟก็ต่อมาใส่ก็
อันนี้ผมเพื่อนต้องคือเดินงับนี่เอา
ฮะ
ไปหาตีอยู่ ตีแต่สร้างให้แต่เขาบ่ได้ยินจ่อย
<laughs>
เป็นไรที่หัวอยู่หรอก
เอาโมเมนต์ชุมเจ้าบ่สามารถเฮ็ดนี่
บ่
โอ้สร้างต่างหาก
โอ้ยมาแล้วโอ้ยหางานเลย
ไม่ไปไหน
<laughs>
แหละโอ้ยป้าเขาบอกคนเดียว ชอบวะ เอาชงไอ้เรื่องดู หลายน่ากินมากแฮะโอ้ย แล้ว
เอาภาษาเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปรุ่นคลิปต่อไปอีกเนาะ เออทำไมตู้
เราจะลงไปเรื่องมาสอน
ก็ไปหนึ่งทางไปเกลือ แถวเกลือ
ยังไม่ตู้นะพับเพชรตั้งไว้บ่บัดนี้ อืม ตะกี้ขังยังซะ
ถือนี่
ตะกี้ปิดหยังขังหยัง
ไปล่างได้ล่างในเฮือน
อืม
มาไว้
บ่
เนี่ย
เกิด
เขาก็ตีเป่าเลยว่า
<laughs>
ป้าเขาก็หักโอม
เอาเกิบน้องเมย์ไปใส่ซะละ
ค่ะ
เออเกือบเบียดขาขาด ไปเห็นยังอะนะ
เอาน้ำก่อน
เอาน้ำก่อน
แพ้เกิดมันเอาเกิดมาได้เนาะ
อืม
รับเดียวได้บ่พี่ตู้
ได้
โดยพ่อพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ บังเอิญเห็นทางช่างเพิ่นมา เอาฟืนเอาไฟหรือว่าย้ายสายไฟ เข้าบ้านน้องเมย์พ่อพี่น้องเอ้ย โดย อ่ะโดยพ่อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เนาะทางสนองก็สิได้ขอจบคลิปก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย ไว้พบไว้พ้อสนองคลิปหน้าเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ทางสนองเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี